มาสิวมาสิวแหมานั่มอยู่ <laughs> ครับ โอ้ ขอบคุณน้องปอยฝ้ายครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยรอดยังรอดยัง โอ้ยัง
เอา
ก้มหัวนะเราจะรอดสะพานไปพร้อมกันนะครับเป็นมิติใหม่นะครับเราจะไม่รอดท้องช้างอีกต่อไปนะครับ
กะกะล้อล่ะล่อให้เขานั่งเห็นเด้ ยะเอาขาดเราบอกน้องต้ม ยังยังพ้นวะ ขา
พี่ครับขับสักหกสิบได้ไหมครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะได้ครับ ระวังหัวนะคะระวังหัวนะคะ
เอารอดนะครับรอดก้มหัวลงนะครับทุกคน อ่าเรากำลังจับอ่าอยู่บนเพดานอ่าบนฟ้านะครับ